สวัสดีครับ วันนี้ผมลุงดุงจะพามาชม ป่าดอกอภิโชคนะครับเนาะ นี่ครับ ดอกอภิโชคครับนี่สวยงามครับ หากท่านผู้ใดอยาก ดอกอภิโชคนี่อิสราเอลก็เอาไว้ไปกินเหมือนกับเป็นผักครับ แต่คนไทยเอาไปกินแบบ ทำซุปทำอะไรแทนบักมี่ครับ ไปครับพระผมจะพาไปชมครับ เนี่ยครับ ดอกอภิโชคเต็มเลยครับ ดอกอภิโชคผมก็ไม่ ไม่ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าที่เมืองไทยมีไหมครับเนี่ย เนี่ย ที่นี่เยอะมากเลยครับ ผมมารอบ อิสราเอลรอบแรกไม่เห็นเลยครับ แต่พอกลับมารอบนี้เยอะมากเลยครับ แต่ เพื่อนเขาบอกว่าที่เมืองไทยก็มีนะครับ ที่เมืองไทยเนี่ยแพงมากเลยครับ แต่ที่อิสราเอลนี่ ถ้าอยากกินก็เก็บไปกินเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ส่วนมากจะเอาไปตำน้ำพริกหรือว่าเอาไป ทำซุปนะครับ ซุปดอกอภิโชคอะไรประมาณนี้แหละครับ ผมก็ ไม่ค่อยจะรู้เนาะก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมเฉยๆครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ หาก ใครที่รู้จักหรือว่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าที่เมืองไทยมีไหมเขาปลูกที่ไหน แต่มีเพื่อนคนนึงเขาเคยบอกผมว่าที่เมืองไทยก็มีครับ แต่แพง แพงมากครับ แพงมากแต่ว่า อิสราเอลนี่แพงหรือ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนาะครับ แต่ เห็นคนไทยบอกว่านายจ้างเขาหวงมากนะครับ เนี่ยครับ มันเป็นป่าเก่าแล้ว เยอะมากเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เอาบรรยากาศมาให้ชม เฉยๆครับ หากเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงดุงครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศ